สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาสวนผักนะคะ จะมาเก็บพริก ไม่รู้ว่ายังมีสุกอีกบ้างหรือเปล่า คิดว่ามีนะ เพิ่งจะเปิดรั้วเมื่อตะกี้นะคะ ร้องโอ้โหเลย เดี๋ยวไปดู ร้องโอ้โหทำไม ฟักทองออกลูก มันเลื้อยมาถึงนี่เลย ทุกคนดู บนยอดตะไคร้นี่ ฟักทองอิตาเลียนทำไมมันงามดีจังเนาะ โอ้ ตรงนู้นยังมีดอกอยู่เลย เลื้อยไปนู่น แต่ว่าไม่น่าจะออกลูกแล้วฝั่งนู้น แต่ตรงนี้มันเขียวมากเลย นี่เดี๋ยวพาไปดูลูกมันใกล้ๆนะคะ นี่ โอ้โห มาไงเนี่ย ไม่ได้มาสวนผักพักใหญ่ อาร์ติโชกงามมาก แต่มันไม่มีดอกนะฤดูนี้นะคะ ต้นอาร์ติโชกเนี่ยหน้าร้อนมันจะตายนะ แล้วพออากาศเย็นๆนะคะ มันจะเริ่มงามขึ้นมา แต่มันก็จะไม่ออกดอกนะ มันจะไปออกฤดูใบไม้ผลินะคะ เราจะได้กินดอกมัน เออ งามอยู่นะนี่ปีนี้ ส่วนตะไคร้นะคะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง งามเหมือนเดิม องุ่นกำลังจะทิ้งใบหมดแล้ว เดี๋ยวขอวนมาตรงนี้แป๊บนึง ขอดูฟักทองตรงนี้หน่อย มีลูกอีกไหมเนี่ย เพราะมันเลื้อยแบบเขียวมากเลย โอ้โห ดูผักกวางตุ้งอันนู้น ไม่คิดว่ามันจะงามอย่างนี้นะเนี่ย ไม่ได้มานานแล้วนะ โอ้โห โอ้ ดอกฟักทองเต็มเลย กุ๊กไก่ก็ไม่ได้มาเก็บกินเลยนะคะ คือแทบไม่ได้มาเลยดีกว่า ดูไอ้พุทราจีนที่มันขึ้นจากเมล็ดนะคะ นี่ทุกคนดู ตรงนู้นก็มี ตรงนั้นก็มี สามต้นเนี่ย ต้องฟันทิ้งหมดเลย แล้วพุทราจีนแห้งๆเต็มต้นนะคะ นี่ ไม่ได้มาเก็บกินเนาะ มัวแต่ไปเก็บเห็ดกัน แล้วก็เหนื่อย คือไม่ได้แวะมาเลย สวนผักหน้าหนาวนี่แทบไม่ต้องทำอะไรนะคะ นานๆมาที โอ้โห เห็นดอกเห็นอะไรงู เดี๋ยวไปดูนะ อึ๊บ เดี๋ยวค่อยๆไล่ตรงนี้มา ไม่มีใครมานาน กูก็อยากรู้มีงูในนี้เปล่า เคยเจอนะคะ ดูพร้อมๆกันนี่มีเปล่า ฉกขึ้นมาแล้วยุ่งเลย ไม่มี ไม่มี เคยเปิดเจองู แต่งูพวกนี้ก็ไม่มีพิษหรอก มันมาหากินหนูกินหอยทากในนี้เนาะ ขยะนี้เป็นขยะออร์แกนิกเอาไว้ทำปุ๋ยนะคะ จะเป็นพวกเศษใบไม้เศษผัก ไม่มีพวกเกี่ยวกับเนื้อสัตว์หรือเศษอาหารในนี้นะ นี่ดูดอกฟักทอง หญ้านี่งามงามสุดๆ สวนนี้ เหมือนเห็นองุ่น นู่น องุ่น มาไงน่ะ พวกนี้ออกรุ่นหลังนะคะ นี่เดี๋ยวพวกนู้นสุกแล้ว อันนั้นยังอ่อนอยู่เลย ตรงนี้เป็นปั้นเลยทุกคน โอ้โห ดูนั่น พวกนี้ออกทีหลัง จะสุกทันหนาวไหมอะ ไม่น่านะ ออกลูกอีกแล้ว นี่ก็ไม่น่าจะทันเหมือนกันนะ เอ้ย ลูกเล็กๆ ตรงนี้ก็มี นี่ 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 ตรงนี้ก็มีอ่ะ ดู โอ้ บักจิ๋วเอ้ย โอ้ย ดูกวางตุ้ง โอ้ จะมาหว่านปุ๋ยให้ เอาปุ๋ยมานะเนี่ย แต่หนูก็งามอยู่นะลูก ทุกคนดู โอ้โห มาไงเนี่ย มาไงเนี่ย โอ้ย เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว โอ้โห กำลังกินเลยนี่ ตายแล้ว บ้องเบิ่มเบิ่ม มีอีกไหมอ่ะ อุ้ย มันเลื้อยออกมาข้างนอกเลยนะ นี่ บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่นะคะ ก็เลยดูจะแบบไม่ค่อยสะอาดสะอ้านเท่าไหร่สวน อันนี้เหมือนแกรนนะนี่ มันออกนิ่มๆ นะ โอ้ นี่อีก สงสัยพวกนี้ที่ออกทีหลังคือแบบทนหนาวไม่ค่อยไหว ออกแกรนๆ นะ ครั้งที่แล้วมาเห็นถั่วฝักยาว ดูพริกทุกคน พริกขี้หนู โอ้ พริกเก็บนี่คือแบบเป็น 10 รอบอะ พริกนี่ดกเวอร์ อ๋อ นู่นตรงนู้นก็มี กุ๊กไก่จะพูดอะไร ครั้งที่แล้วมาเห็นถั่วฝักยาวฝักเล็กๆ นู่น ไม่ฝ่อด้วยนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นตอนกลางคืนเนาะ นี่ดอกมันเริ่ม เอ้ย ฝักมันเริ่มแต่แข็งเป๊กเลย โอ้โห คนหนาวขนาดนี้ถั่วฝักยาวยังมี พวกออกดอกรุ่นหลังอะเนาะ นี่ นี่ดูเล็กๆ ยังมีอยู่เลย มะเขือเทศก็แทบจะไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูคะน้าไดโนเสาร์ โอ้ งามขึ้นเยอะเลย มาใส่ปุ๋ยให้ ใส่ปุ๋ยให้ครั้งที่แล้ว ขนาดต้นแคระโดนแมลงแทะนะยังงอกมาเลย โอ้ งามเขียวเลยลูก เฟนเนลก็งามอยู่นะ นี่ มาใส่ปุ๋ยให้นะคะ พริกหย่อมนี้ก็ยัง โอ้ เยอะอยู่เลย เขียวๆ เต็มเลยอะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะไปเปลี่ยนรองเท้าบูทนะคะ แล้วก็มาเก็บพริกกัน มะเขือม่วง ยังหลงเหลืออยู่เลย นี่เดี๋ยวให้ดูพริกนะทุกคน เห็นมาแต่ไกลเลย เหี่ยว ไม่ได้มาเก็บนาน เหี่ยวแห้งคาต้นเลย <laughs> น่าสงสาร โอ้ยยังดกอยู่เลยเนี่ย ดูดอกเล็กๆ เอ้ย ฝัก เอ้ย ลูกเล็กๆเนาะ แล้วก็ดอกอีก รองเท้าบูทคู่ใจ เดี๋ยวขอเก็บมะเขือเทศที่มีอันน้อยนิดก่อนนะคะ ลูกนี้สีส้มๆหน่อยๆ เก็บเลย พวกนี้ก็เหลือไว้ เดี๋ยวมาเก็บตอนโละค้างมะเขือเทศอีกทีหนึ่งนะ มะเขือเทศเขียวๆพวกนี้ถ้ามันไม่สุกนะ สามารถเอาไปหั่นบางๆ แล้วก็ชุบแป้งทอดได้นะคะ เป็นเมนูโบราณโบราณของชาวอิตาเลียนเลยนะ แต่กุ๊กไก่ไม่ชอบกิน มันออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ นานๆจะทำกินสักทีหนึ่ง มะเขือเทศชุบแป้งทอด เอาไปกวนทำแยมก็ได้นะ ลองทำมาหมดแล้วนะคะ แต่ว่าบ้านเราไม่มีใครกิน บ้านเราไม่ชอบกินแยมกัน แล้วกุ๊กไก่ก็เป็นคนไม่ชอบกินของหวานด้วยเนาะ พวกขนมหวานนี่ไม่ชอบ เนี่ยสีแบบเนี้ยเก็บไปวางนะ เดี๋ยวมันก็แดงนะไม่กี่วัน โอ้ย ได้แล้วมะเขือเทศหน่อยนึง มาเก็บพริกกันต่อ โอ้ พริกนี่ขอบอกเลยแต่ละปีนะคะ เก็บได้เป็น 10 กว่ารอบอะ เก็บตากแห้ง เก็บแช่ช่องแข็ง เก็บแจกเพื่อน แล้วเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยทุกคน ทุกคนเห็นเขียวๆนี่คือแบบพริกดกๆทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่ใบมันนะคะนี่ พริกทั้งนั้นเลย ลูกอ้วนๆนี่ สวยมาก กุ๊กไก่ไม่เคยเด็ดใบเด็ดยอดไม่เคยทำอะไรนะคะ มีคุณผู้ชมหลายคนแนะนำนะ แต่ก็มันดกอะ ไม่จำเป็นต้องทำอย่างอื่นเลย มันดกเวอร์ ถ้ามันไม่ดกกุ๊กไก่ก็จะทำตามคำแนะนำของคุณผู้ชมเนาะ แต่อันนี้มันดกมาก ดกแบบโอ้ยดกจริงจัง ลูกมันทั้งนั้นเลยนะคะ มันดกจริงๆ หย่อมนี้ใบก็เริ่มไปแล้วนะนี่ ดูพริกหวานสำหรับทอดต้นนี้นะคะนี่ ลูกเล็กๆ ออกมาอีกเต็มเลย ดู นี่พริกหวาน พริกเม็ดใหญ่อันนี้เผ็ดนะ ดูใบมันนะคะ เฉาแล้ว บางต้นก็ดูเฉาก่อน บางต้นก็ยังเขียวอยู่ เยอะมากทุกคน ดู เต็มตะกร้าเลยนะคะ ล้นเลยล่ะ มาเก็บผักอย่างอื่นกันต่อ ไปไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อึ๊บ เมื่อกี้เสียงวิ่งไปตรงนี้จิ้งเหลนนะ ไม่ใช่งูนะคะ จิ้งเหลนตัวเขียวๆ น่ารักมากที่นี่ นี่หนึ่งลูก อึ๊บ โอ้ย ร่วงเลย แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ มีกี่ฝักเนี่ย <laughs> โอ้ย ตำถั่วได้หน่อยหนึ่งเลยแล้วเนี่ย นี่อีก นี่อีก อันนี้เก็บได้ เก็บไปเลย อยู่ตรงไหนอีก นี่ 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 โอ้ ยังมีจิ๋วๆ อีกนะทุกคน นี่ คราวนี้เราจะไปตัดสุกี้นี่กันนะคะ โอ้โห ดูยอดนี้ ดูยอดนี้ โอ้ย น่าเอ็นดู นู่นนู่นนู่น ลูกเล็กๆ นะคะ เขียวๆ โอ้ย ออกเต็มเลย อะไรเนี่ย อย่างอื่นเขาเฉาตายกันหมดแล้ว อ้าย หนูนี่มันงามเนาะ โอ้ย ดูลูกนี้ อุ้ย ปลายเน่า โอ้ สงสารปลายเน่า นี่ จิ้มดิน ช้ำหมด ไม่เป็นไร แข็งปกหนักอึ้งเลย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ครูไก่ตัดลูกเล็กๆ ที่มันเหลืองๆ ด้วยเนาะ มันทำท่าจะไม่โตนะคะ แล้วก็มาเจอเถานี้ ที่มันซ่อนอยู่ ตอนแรกไม่เห็นนะทุกคน มันนอนอยู่กับดิน ไม่รู้ว่ามันมีลูก ดูดิ โอ้โห สวยมาก เดี๋ยวเอาวางไว้ เอ้ย เอาให้มันไต่ตะข่ายเนาะ สองเถาสวยๆ จับน้องไต่ตะข่ายเรียบร้อยแล้ว น้องจะได้โตแบบไม่จุ่มดินเนาะ จะได้ไม่เน่า ผลผลิตจากสวนผักนะคะ ซุกินิลูกยาวนี่ต้องตัดออกนะ ไม่งั้นใส่กะละมังไม่ได้นะคะ ไป หอบผักกลับบ้านกัน